อืมไปเราจะเดินไปเรื่อยๆ สั่งไอ้ซอมบี้หน้าโง่นั้นไป อย่าหล่นจากตรงนี้นะ ไอ้ลุนทางกบาลเน็ต
เฮ้ยต้นไม้ ตรงนี้พอดีเลย
แต่มันมีตัวอะไรอยู่อะ
ใส่เสียงเพลงอื่นดิ
เอาเริ่ม
ใส่เสียงเพลงดิ
ไม่ อย่าลูนเฮ้ย เราเล่นนะเราแค่จะหาเพชรนะทุกคนเออ มึงช่วยกูหน่อย ไอ้สตีฟ แค่เราหาเพชรเจอวันแรกเราก็ไปรอดแล้วนี่
เดินธรรมดาไปเลยเหรอ
เดินไปเรื่อยๆก็อาจจะเจอหมู่บ้าน
โอ้โห
กลับหลังดีกว่า เราสร้างบ้านตรงนี้แหละนี่นี่ตรงนี้เลยเห็นเอ้ยมึงฟังไหมเนี่ย
รอ กูไม่มีบ้าง กูไม่มีบ้าง โอ้ย ก็ ถึงทางไกลโพ้นไกลโพ้น เจอทะเลทรายทะเลทราย คือความสวยงาม
เงียบเลยลน
ว่าสิไม่ได้ทำ อ๋อ มันนี่ ไม่ต้องทำช่องแล้วมั้ง
โดเนท
ซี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 บัม ซีซีบีดีซีซีซัมเมอร์ซัมเมอร์ ซีซัมเบอร์ซัมเบอร์เออโอ้โหซีห้อยยองทำไม
ไอ้เฮ้ยทำคลิปกันอยู่
มึงก็ใส่เพลงดิ ซี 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 ซี
จุ๊บ